เอาเลยได้เสื้อกัน เข้ามาเลย
เดี๋ยวนะครับแป๊บนะครับ
ป่วยในแล้วก็คลินิกไข้หวัด
มันต้องไม่ไม่มันต้องใส่ก่อนแล้วค่อยตั้ง
เดี๋ยวก่อน
ก็
แล้วก็เนี่ยตรงคลินิกไข้หวัด
ในตึกแล้วก็คลินิกไข้หวัด
ค่ะเดี๋ยวไปแจก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแจกในตึกด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะด้วยความห่วงใยที่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยทางอื่นได้นะคะ ก็ทางนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะกันไม่ให้เชื้อมันเข้ามาหาตัวเรานะคะ
จำนวนที่เอามามอบนี้เท่าไหร่ครับ
สองร้อย ชิ้นค่ะ
อ๋อมอบเบื้องต้นสองร้อยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ครับ
อ๋อได้มีประโยชน์มากครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เดี๋ยวเราจะมีการเปิดนะฮะคลินิกไข้หวัด นะครับคลินิกไข้หวัดขึ้นมาเพื่อกันคนไข้ที่มีอาการทางเดินหายใจ เช่นไข้ไอน้ำมูกออกจากผู้ป่วยทั่วไปนะครับแล้วก็ทางแพทย์พยาบาลทีมเภสัชกรที่จะมาตรวจเนี่ยจะได้ใช้หน้ากากนี้ในการ ป้องกันตัวเองนะครับในการดูแลคนไข้ครับ